จ้าสวัสดีจ้าเจอกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมนะจ้าวันนี้เสมอจันทร์ก็มาทำกิจกรรมอ่า สนุกสนานหมายถึงกิจกรรมนี้ก็ทำให้กับตัวเจ้าของเองจ้าวันนี้ก็ว่าจะไปอ่าหามะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยมาดองดองหวาน อ่าออกเค็มๆจ้ะประมาณนี้ก็จะอร่อยมากนะจ๊ะก็วันนี้ก็สดชื่นแจ่มใส เรื่องราวของสัจธรรมชีวิตซึ่งตรงนี้ก็เป็นบุคคลที่ได้จากไปแล้วก็ถือว่าเป็นบุคคลที่เคยสร้างความสุขให้กับเรามาก่อนเพราะว่าสิ่งต่างๆก็เกิดขึ้น มากมายอยู่ที่นี่แล้วก็จบลงที่นี่จ้ะที่นี่ก็จะมี เป็นที่บรรจุอัฐิหรือกระดูกหลายๆแบบหลายๆ สิ่งหลายๆอย่างนั่นแหละจ้ะ <laughs> เวลาพูดเรื่องแบบนี้มันก็จะต้องแบบว่า มีความรอยยิ้มจ้ะเพราะว่าความเศร้านั้นก็อยู่ที่เราจะคิดว่าจะเป็นยังไงเพราะต้องอยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขคนที่ได้จากไปแล้วก็นานๆทีก็จะมีการมา สักการะมาเยี่ยมเยียนเพราะว่าถ้า ยังมีชีวิตอยู่ก็ได้มาเจอกันบ่อยๆแต่ถ้าจากไปแบบนี้ก็มีส่วนน้อยที่จะมาเจอกันบ่อยๆจะเหมือนกับลีลาวดีกับเรวตะซึ่ง ใน บทชีวิตเรื่องราว ของ ที่จะแต่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับความรักหรือว่าเรื่องราวที่ถ่ายทอดออกมาให้เราได้เห็นเกี่ยวกับนวนิยายนี่แหละจ้ะก็จะมาเฝ้าลีลาวดีบ่อยๆพระเรวตะนี้เวลาจะเดินทางไปบิณฑบาตก็จะต้องมาคารวะที่หลุมศพ หรือว่าท่าเจดีย์ของลีลาวดีแล้วก็มานั่ง นึกถึงอดีตวันวานที่ผ่านไปนะจ๊ะเพราะว่า ชีวิตของเราเนี่ยถ้า เหมือนโอกาสเข้ามาแต่ว่าเราไม่ไขว่คว้าแล้วก็คือว่าก็ผ่านไปโอกาสมาแล้วก็เราจะทำยังไงนะจ๊ะสิ่งที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านเลยเพราะว่าต้องอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำให้เต็มที่จ้า มวนมวนมิตรมวนขมวน จ้า ก็ ชีวิตก็เป็นเช่นนี้เองแล้วไปเจอกันที่อ่า ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ต่อได้เลยจ้า จ้าเจอกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมอีกแล้วจ้า มาจากที่อ่าสถานที่ของวัดวาอารามเมื่อกี้ก็มาเก็บอ่านี่นะจ๊ะมะม่วงหาวมะนาวโห่จ้า ก็จะได้นำไป อ่าดองนะจ๊ะ <laughs> จ้าสถานที่ก็มีมากมาย จ้า มะม่วงหาวมะนาวโห่ จ้าแล้วก็ดูที่ต้นเลยนะจ้าว่าสวยงามมากๆเลยผลผลิตก็กำลังได้อย่างดีเลยจ้า เก็บไปเรื่อยๆจ้ะเดี๋ยวก็ได้อ่าครึ่งตะกร้าเองจ้ะ <laughs> ก็ไม่ถึงดอกจ้าเอาพอประมาณ นี่จ้ะ เข้าไปดูใกล้ๆเลยนะจ๊ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่กำลังสวยงาม เนี่ยจะเอาไปดอง อร่อยอร่อย เนี่ยจ้ะ มะยมก็มีนะจ๊ะกำลังออกผลผลิต อาหารบ้านเรา มีกินหลายฤดูกาลนี่จ้ะ ตอนนี้เสมอจันทร์ก็อยู่ที่สวนของชาวบ้านนะจ๊ะก็มีเสียงอ่า สุนัขก็มาต้อนรับไว้ก่อนเลยจ้ะก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติซึ่งสุนัขเห็นคนที่แบบว่าไม่คุ้นเคย <laughs> ก็จะมาต้อนรับแบบนี้ละจ้ะกลางคืนก็เหมือนกันอย่างใครขี่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ตามชนบทหมู่บ้านต่างๆถ้าสุนัขเขาก็จะคอยระแวดระวังภัยให้จ้ะเขาไปดูข้างในสวนได้เลยจ้า ตรงนี้ก็เป็นต้นมะละกอนะจ๊ะ ก็ดกมากๆเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะมะละกอ เนี่ยจากบริเวณสวนก็สวยงาม ผักต่างๆที่เกษตรกร อีสานชนบทของบ้านเรา ขอบคุณจ้าสุนัข ที่ช่วยกันต้อนรับ อีสานชนบทบ้านนอกของเรา ก็มีการปลูกไว้ผักสวนครัวรั้วกินได้มีการปลูกไว้กินเองนะจ๊ะลดค่าใช้จ่ายไปในตัวจ้า เนี่ยแหละจ้าผัก อีสานบ้านนอกของเราก็เอาไปแกงแบบคล้ายๆว่า แกงจืดหรือว่าทำเป็นน้ำซุปได้จ้ะ บวบสวยๆ ฟักจ้ะอันนี้ฟักก็จ้ะไม่ใช่บวบจ้ะก็ฟักสวยๆงามๆนี่แหละจ้ะเอาไปแกงแล้วก็เอาไปทำกับข้าวหลายๆสิ่งหลายอย่างได้จ้าอีสานบ้านเราคนขยันก็ทำให้มีรอยยิ้มแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายได้ด้วยจ้าแล้วก็ไปเจอกันที่อ่ามะม่วงหาวมะนาวโห่ต่อได้เลยจ้า ตอนนี้เสมอจันก็อยู่ที่ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่แล้วนะจ๊ะคลิปต่อไปก็เป็นการดองมะม่วง หาวมะนาวโห่อร่อยๆจ้าเขาบอกว่ากินแล้วก็ฟื้นได้แต่ก็หมายความว่ามันเปรี้ยวจัดเปรี้ยวจนกระทั่งฟื้นนั่นแหละจ้า